La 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 la. Got a better place to be, where the only focus is me. Me and weightless, got me feeling like I'm flying. I've been holding on to these dreams. I'm ready to take the leap, 'cause I've been holding back in the ocean.
สวัสดีเราสหาย FC Mobile ทุกท่านกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สายฟรี full team แมนยูเหมือนเดิม เดี๋ยวสรุป สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้ฟังในท้ายคลิปก็แล้วกันว่าผมใช้นักเตะคนไหนบ้าง ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูไม่ทันนะครับ ตอนนี้ผมปรากฏอัดคลิปเพราะว่าผมแพ้มาเยอะแล้ว ผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้เล่นยำเปยังไงก็ชนะว่ะ เหมือนเกมแบบมัน อี เอ สงสารผมแล้วอะว่ามันต้องล็อกให้ผมชนะละ <laughs> เฮ้ยผมแพ้มาสี่ตาติดแล้วนะเป็นไปได้ไหมล่ะ แล้วทีมเนี้ยเจอแบบ โอ วี อาร์ ไม่ตึงนะครับ ที่ผ่านมาเจอ สิบสาม สิบสี่ มาตลอด ตอนนี้บอลอยู่ที่อ่าไม่ถึงอูกาเต้นะครับ เราเข้าสู่ระบบการพากบอลกันดีกว่า เราต้องเล่นไปพากไปด้วยนะครับ แม็กควายอย่าลงตำแหน่งแม็กควายอ่าแล้วเขาจ่ายผิดมาติดบูโน่ ตอนนี้บอลอยู่ที่อูกาเต้มาที่คุนย่า อีเลเซน มาสราอุย อามัด อามัดเข้ากลางมาที่คุนย่า บูโน่ ที่กานาโช ไปที่คุนย่าไหลต่อมาไม่ถึงนะครับอ่าแต่ว่ากานาโชตัดบอลมาได้ ไปให้ทางขวาขวา เฮ้ยล้ำหน้าว่าไม่ล้ำนะครับ อามัดยึกยักยอกแยกแล้วก็ล้มไปลูกนี้ จานเป่าจุดโทษกูว่าแล้ว ปัดส่งส่งไปเลยดีกว่า ยังไงก็เข้านะครับ บูโน่ คุณ <laughs> โอ้ย ผมมองว่าแบบมันได้จุดโทษง่ายเกินไปนะเนี่ย ผมผมบอกแล้ว อี เอ สงสารผม เกมมันล็อกแล้วเนี่ย แต่ว่าก็ยิงไม่เข้าอยู่ดีนะครับ ทำไมกากขนาดนี้วะผมนี่ อูกาเต้บัตที่กานาโชไหลต่อไปที่บูโน่ บูโน่ตัดเข้ากลาง อ้าวยังยังได้อยู่ สับแล้วก็ไหลคืนยาวๆ เล่นรั่วๆแบบนี้ก็ได้เหรอวะ <laughs> เฮ้ย มุมกล้องเป็นเหตุสังเกตได้ เรามองไม่ได้ทั่วสนามนะครับ แต่ก็ต้องเล่นนะครับ เพราะว่าชอบเราชอบมุมกล้องแบบนี้ เราชอบให้เหมือนดูบอลหน่อย อีเลเซน บูโน่ อูกาเต้ กานาโช ไหลต่อไปที่บูโน่ บูโน่ไหลต่อมาที่ดาโล ดาโลไหลต่อไปที่กานาโชนะครับ ไหลกันอย่างเดียวช่วงนี้ อ่า แล้วบอลคลุกคลิกมาอยู่ที่บูโน่ แล้วก็ซัดเข้าไปนะครับ แก้ตัวจากการสังหารจุดโทษไม่เข้านะครับ จุดโทษเราไม่ยิงมันง่ายไปที่ไหนได้เรากดพลาด <laughs> ปัดแรงไปหน่อย รุนแรงไปเกินไปหน่อยนะครับ ตอนยิงจุดโทษเมื่อสักครู่นี้ ผมบอกตรงๆว่าผมยิงฟรีคิกเก่งกว่ายิงจุดโทษ <laughs> เปอร์เซ็นต์แบบเข้ามากกว่าแบบ ถ้าเทียบกันนะฟรีคิกกับจุดโทษอะผมเปอร์เซ็นต์ยิงฟรีคิกเข้า ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ จุดโทษนี่ประมาณ ให้หกสิบเลยว่ะเอ้ยแล้วเขาจะชิปลูกนี้โอนาน่าออกมาก่อนผมกำลังโมอยู่ เฮ้ย อะไร จะมาชิปลูกแบบนี้หรอไม่ได้นะครับ หัดนี้เขาปรับมายังอ่ะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ บอลอยู่ที่บูโน่นะครับเราจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างแล้วนะครับครึ่งหลัง กานาโช ไหลต่อไปที่ดาโรไหลล้อมหน้าแล้ว รู้แล้วแหละ รู้แล้วผมรู้แล้วผมเข้าใจแล้ว เวลาเล่นไปพูดไปด้วยมันจะเสียสมาธิค่อนข้างเยอะนะครับ แต่มันได้อรรถรสไง <laughs> ได้ฟุ้งซ่านได้มัน แม็กควายตามติดแม็กควายตามมาติดติดหมุนหลอกใจตัดเข้ากลาง พี่เจอติดเฮ้ยอย่าเล่นอย่างนี้หนุ่มอย่าเล่นอย่างนี้ใจเย็นๆมาสระอุยดึงยึกยักมาไหลต่อมาที่ปาติเนสปาติเนสมาที่อีเลเซน ขึ้นหน้ามาที่อามัดเข้ากลางมาที่บูโน่ไหลผิดตัวอีกแล้ว โอ้โหจะไหลให้คุณย่าซะหน่อย แล้วโดนสวนโดยนิโควิลเลียมสับมาแล้วครับ จ่ายยัดเข้ากลางมาแต่ว่าจ่ายแบบกักๆก็เลยติด แผงหลังแมนยูของเราแล้วก็หลุดลูกนี้ครับแทงให้อามัด เห็นแล้ว แล้วก็จ่ายพยายามจะจ่ายไปให้คุณย่านะครับแต่ก็ติดนะครับ เหมือนเขารู้ทันถ้าเกิดล็อกกลับมาก็คุณย่าก็น่าจะล้ำหน้านะ แล้วเน็ตเป็นอะไรอีกครับท่าน แล้วโดนสวนกลับติโกบิลมลากมาหมุนตัวโดนแล้วครับเสียทรงแล้วเสียหมดแล้ว ดึงขึ้นมาครับ เฮ้ยแล้วมีอ๋อเขาไม่ได้ใส่ให้ตัวนั้นอ๋อ เขาได้จ่ายออกขวานะครับ อุตส่าห์ดึงขึ้นมากะว่าล้ำหน้ามีตัวปีกขวานั้นอยู่อยู่ต่ำนะครับ เลยไม่ล้ำหน้าเลยเมื่อกี้ พลาดแล้วก็ อามัดอ่าเขาไม่เข้าบอลนี่ ได้ดิไม่เข้าอย่างนี้ ไม่เข้าอย่างนี้รอก่อนเอออิเลเซนคุณขยับหน่อยนะครับ เซอร์เซ่อ่าครับพลิกลูกนี้กรรมการเป่าจุดโทษเลยครับผมบอกแล้วเกมล็อกหรือเปล่าวะ <laughs> แค่กดแล้วก็บูโน่โอ้โหปัดเบาไปรอบแรกปัดแรงรอบสองปัดเบา แค่กดท่าหลอกยิงธรรมดาอาจารย์ก็เป่าจุดโทษให้แล้วอะ ล็อกปะล่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมว่าล็อกไหม ล็อกผลไหมเหมือนกับผมว่าจะชนะนะตาเนี่ย ขนาดเล่นแบบกากๆเล่นไปพูดไปด้วยเนี่ย ไม่ใช้สมาธิอะไรเท่าไหร่นะครับ เซอร์เซ่ อ้าวคุณไม่เข้าอย่างนี้ผมก็ยิงกันดิ <laughs> นาทีบาปด้วย กองหลังเอ๋อเลยนะครับ ไม่เข้าแล้วยิงนาทีบาปแล้วก็ชนะครับ เห็นเปล่าผมบอกแล้ว เขาจะให้ผมชนะตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เป่าจุดโทษแล้ว ดูจากทรงอะ <laughs> แบบว่าผมแพ้มาเยอะแล้วไง อี เอ สงสารแล้วล็อกแล้ว แต่ว่าทีมตรงข้ามก็น่าจะหัวร้อนอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาก็เล่นค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ก็ยังแพ้เพราะว่ากองหลังอาจจะมึนๆเอ๋อๆนะครับ แล้วก็อยู่ในแรงค์ตำนานอยู่อ่ะขึ้นสามแล้ว เล่นโง่ๆแบบนี้ก็ขึ้นสามได้นะครับ <laughs> ดูที่ว่าแมนยูเราจะไปถึงแชมเปี้ยนไหมนะ โอเค เดี๋ยวเรากดรับของรางวัลแล้วเราไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันนะครับ อืม อ่ะ แล้วกดตรงไหนวะเนี่ย เรามาดู สิบเอ็ด ที่เล่นตัวจริงกันนะครับ ผมเล่นในแผน สี่ สาม สาม Attack นะครับ สามตัวบนก็จะเป็น กานาโช มาอุสกุนยา แล้วก็อามัดเดียโลนะครับ สามตัวกลางก็จะเป็น อูกาเต้ บูโน่ เฟอร์นันเดส คริสเตีย อิเล็กเซนนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายก็จะเป็นดาโล แบ็กขวาก็จะเป็นมาสราอุย เซนเตอร์แบ็กคู่ก็จะเป็นแบ็กขวายืนคู่กับมาร์ติเนส และผู้รักษาประตูก็จะเป็นอังเดรโอนาน่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสายฟรี full team แมนยูของผม ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่นต่อไปด้วย <laughs> ผมพยายามแล้วนะครับ พยายามปั้นขึ้นมา อดใจมากเลยเนี่ย อดใจแบบในการแบบ แบบว่าเห็นตัว meta มาแบบ โอ้โห เห็นเขาสับ เห็นเขาต่อกันแล้วมันพุ่งๆก็อยากจะเติมแต่ไม่ได้ครับ ไอ ดี นี้ต้องฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แม้แต่ตัว สิบห้า บาทผมก็ไม่ได้เติมนะ บอกไว้ก่อนนะ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่เติมเลยสักบาทเดียวนะ ไอ ดี นี้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ